พออะไรมาอยู่ในตัวเมืองลำปางจริงๆนะครับพอเข้าไปร้านค้าอย่างแล้วแต่เขาทักทายนะเอาอีหยังเจ้านี่เป็นความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเมืองลำปางนะครับบอกเลยว่ามันน่ารักนะครับที่เขาพูดคุยมันครับ
เขาเรียกลูกค้าไอ้
มันมันใช่ครับมันเขาเรียกลูกค้าแบบนี้มันไม่ได้เหมือน
เขาเรียกลูกค้า
ที่อื่นนะแล้วมันมีความเอกลักษณ์ของตัวเมืองลำปางเนาะ บอกว่าเลยครับบ่เคยยินแบบนี้นะ ตลาดนะครับทุกคนครับเนี่ย แล้วก็จะมีเป็นของขายนะครับ ครับนี่คือรถที่เขากำลังเอาลงมานะครับ
ตลาดออมสิน
อ่ะ อ๋ออันนี้คือเป็นตลาดออมสินนี่คือ บรรยากาศข้างทางเลยเขาขายอยู่ข้างทางแบบนี้เลย
อืม
อ๋อ
มีนู่นน่ะยันตีตีเท่าไหร่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
เหรอ เหรอ เขาขายจันนั่นเลยเหรอ
มี ถึงตอนนั้นเลยถึงตีสี่เลย
อ๋อเขามาเปิดกี่โมงอ่ะ
ก็นี่แหละเริ่มตั้งหรือเปล่า
อ๋อเขามาเริ่มตั้งตอนเย็นแล้วเขาเขาก็มาขายแบบนี้เลยข้างข้างทางแบบนี้เลยเหรอ
จนถึงใช่ ใช่ จนมืดอ่ะ
เฮ้ย
จนค่ำ
นี่ครับ มันไม่มีตลาดใช่ไหมมันไม่มีที่ตลาดที่เขาตั้งแผงผักนะ
ถามว่ามีตลาดที่อื่นก็มีแต่ว่าที่เนี่ยคือเป็น ใจกลาง
ใจกลาง
ใจกลางใจกลางเมืองเป็นตลาดตลาดใหญ่
เมือง อ๋อ
ตลาดกลางคืน
ก็เลยแบบว่าเป็น
ใช่
ใจกลางเนาะใจกลางเมืองของลำปางเนาะที่เขา เปิดขายอยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะ
มันห้องว่ากาดออมสิน
อ๋อตลาดออมสินอันนี้ก็คือเป็นออมสินเลย
ออมสิน ใช่
ครับ
ก็ตลาดมันตั้งอยู่ที่ธนาคารออมสินชื่อมันก็เลยเรียกว่าตลาดออมสิน
อ๋อเพราะว่าตรงนี้เป็นที่แยกเลยเนาะ นี่ครับรถกำลังลงของครับทุกคนครับเป็นรถกระบะงามๆครับที่เขาบรรทุกของมาครับ นี่ครับก็เลยมีเป็นแผงผักนะครับขายแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเธอหิ้วอันนี้
ครับ
มามาช่วยหิ้วเรียกมาช่วยหิ้วแล้วเนี่ย
ซื้อหัวหอมนะครับเอาไปทำกับข้าวนะครับ
อันนี้
นี่ครับ ครับเป็นของขายนะครับมีเป็นมะเขือมีแตงนะครับมีมะเอือดนะครับหรือพริกนะครับนี่ครับ เขาจับเอาจับลงรถมาครับ
เอาหอมมาให้เขาดีกว่า
เอาเอาเอานี้ไปเถอะ
<laughs> เอานี้ด้วย
มา
มา
ถือกล้องให้เขา
เราถือให้
มาหิ้วของนะครับทุกคนครับวันนี้ครับ
<laughs> เจ้าของช่องมาหิ้วของเว้ยไปเดิน
อ่าอ๋อมันเป็นตลาดนี่ก็คืออยู่ข้างทางแบบนี้เลย
จ้าใช่
ครับอ๋อแล้วที่แบบผู้คนอาศัยอยู่
มาหิ้วของเนี่ย
ครับ
ไปเดินไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันพี่
ถือจบยัง
ยังเอาไปเก็บก่อน
อ๋อซื้อซื้อเยอะเลย
ใช่
ครับ นี่ครับมีตำรวจลงมาด้วยนะ ของขายนะครับมีหลายครับทุกคนครับเนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นหมากไหม้หมดเลยนะ แถวข้างทางฝั่งนู้นก็จะเป็นหมากไหม้หมดเลย
ไหนอะพี่แฝดอยู่ไหนแล้วนี่
บ่ฮู้แล้ว ทางนี้ก็จะเป็น ของทำอาหารนะครับ เนี่ยขายอยู่ข้างทางแบบนี้เลยครับบรรยากาศนะครับทุกคนครับอยู่ตรงที่ตลาดออมสินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับทุกคนครับ โซนนี้ก็จะเป็น เขาปิดซอยเลยนะครับ อุ้มเลยครับ
เธอเข้าไปกับพี่แฝดเดี๋ยวเขาเอานี้เข้าไปไว้ในรถ
ฟกัดหรอ จ้ะไปเลย นี่นะครับ ของขายครับทุกคนครับ ของกินมีหลายแบบครับ วันนี้ก็ตลาดอีกแล้วนะครับแต่ว่า จะแตกต่างกันออกไปนะครับ มีหลายอย่างนะครับที่ขายนะครับ แล้วก็บ่เคยเห็นนะแบบนี้ เพราะมันบ่ได้เป็นบัตรลาดนะครับแต่ว่ามันเป็นทางนะครับแต่เขามาตั้งนะครับ บ่เคยเห็นนะครับทุกคนนะ มาปลุกนะครับใหญ่มากครับ ดูอาหารการกินนะครับหลากหลายครับทุกคนครับ แต่ว่ามันไม่ได้แพงมากนะครับอยู่ในตัวเมืองลำปางนะครับ ที่เรามาเห็นวันนี้นะครับทุกคนครับ พามาเดินดูครับนี่ทำกับข้าวนะครับของขายหลากหลายครับ ก็จะเป็นกลางเต็นท์นะครับ อยู่กลางทางแบบนี้เลยครับทุกคนครับ เป็นตลาดนะครับเขาทำเป็นตลาดครับ โอ้นี่เป็นของทะเลครับทุกคนนะ มีหลายแบบนะครับ พอเรามาเดินตรงนี้ก็คือจบเลยนะครับ ผมบอกเลยครับยัง ดูน่าเลินกว่าอยู่ที่ในกรุงเทพนะครับพอผมได้มาเห็นวันนี้นะครับหรือบรรยากาศนะครับ ของขายแบบบ้านๆนะครับทุกคนครับ นี่ครับ ของนี้สดมากเลยนะครับเพราะมันเป็นเขตพื้นที่ด้วยครับ โอ้เป็นมันนึ่งนะครับทุกคนครับ เป็นมะอ่อนทุกคนครับ อ่อนนึ่งครับอ่อนต้มครับ นี่เลยครับ ของขายนะครับ แยกส่วนแบบนี้ครับ อ๋ออันนี้เป็นตลาดเลยครับ คือเป็นข้างบนนี้ก็คือเป็นตลาดครับแต่รอบข้างนี้ก็จะเป็น ตลาดพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาตั้งเต็นท์นะครับหรือว่าตั้งโต๊ะขายนะครับ โอ้หมากพร้าวครับทุกคนครับอยากกินครับ ของขายหลากหลายนะครับ มีแตงด้วยทุกคน มีหลายแบบนะครับโอ้ บรรยากาศนะชิวๆนะครับวันนี้ครับ เออมียอดอึกขายด้วยทุกคนครับผมบ่เคยเห็นนะครับอยู่ในกรุงเทพนะครับพอมีครับ นี่ทำกับข้าวนะครับสดๆครับทุกคนครับ มีหลายอย่างครับ มีทั้ง ผักนะครับหรือว่าของสดๆนะครับมีหลายแบบครับหรือว่าเป็นของอาหารกับข้าวครับทำสำเร็จรูปนะครับสามารถซื้อไปทานได้เลยครับ นี่ครับอยู่ในตัวเมือง ชื่ออะไรอ่ะ
น้ำเต้าปูป่า
น้ำเต้าปูปลาคือ
พนันกัน
อ๋อพนัน <laughs> รอพนันกลางคืนโอ้โหสุดยอดเลยนะ
กลางคืนนี่
นี่เลยครับมาแกะดูได้ไหม เป็นยังไงบ้างอยากรู้ครับ เต้าปูปลา <laughs> คืนนี้ต้องเล่นจัดเต็มแล้วครับ
ใครๆเห็นก็รู้
เหรออ่ามันคือการพนันใช่ไหมคือการชิงโชคเนาะ
ใช่
ถ้าว่าใครโชคดีก็จะได้เยอะนะครับถ้าใครโชคร้ายก็จะหมดตัวก็ได้ครับทุกคนครับ อยากกินครับกินครับเอาครับ
ถุงก็ได้เจ้า
เอาเป็นลูกไหม
เออเอาเป็นถุงก็ได้ตัว
แล้วแต่ครับได้หมดครับ
เอาถุงเดียวเจ้า
เมื่อกี้เขาเดินมาเขาเห็นแล้วเขาอยากกินครับมะพร้าวครับลูกใหญ่ครับ
สามบาท
เก้าบาทครับ
ตัวกระเจาะเอาก็ได้ลง
อ่า
เจาะต่างถุงเลย
จอให้เขาเลยไหม น่ากินครับคนมีแต่ของแบบแซ่บๆครับอร่อยอร่อยครับ
ตลาดใหญ่ไหม
อ่าใหญ่ครับพอออกขึ้นมาข้างบนนี้ก็จะเป็นตลาดเลยนะครับเมื่อกี้นี้แบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาตั้งโซน อยู่ข้างทางนะครับหรือว่าตั้งโต๊ะนะครับทุกคนนะ เป็นตลาดจริงๆนี่จะอยู่ข้างบนนะครับ บรรยากาศครับทุกคนครับคนหลายนะครับตอนนี้ เช้านะครับแกแกชิมดูได้ครับ น้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าวสดๆครับ ถุงละสามบาทครับ
เอาอย่างม่อน้อง ของเล่น
เห็นของเล่นแล้วเห็นของเล่นแล้วอดใจไม่ไหวครับ
พี่หนิง น้ำตาลลังหนึ่งดูหลานด้วยดิ นี่
นกหลายนะครับอยู่บนหัวเรานะครับ ร้องแซวๆเลยครับ บรรยากาศโอ้มาทางนี้โล่งนะครับทุกคนครับสวยครับ มันคืออะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับสวยครับ ว้าว มันมีเป็นธาตุเจดีย์ด้วยทุกคนครับ แต่ค่อยบอกว่ามันคือยังครับมันมีบอกนะ แต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเนี่ย มีรูปปั้นมีอะไรด้วยครับ สวยครับ สวยมากครับมันคืออะไรครับตรงนี้ครับผมยังไม่รู้ครับแต่ก็ ยังไม่เคยเห็นครับทุกคนครับ บอกเลยว่า มันงามครับทุกคนครับอันนี้มันคือเป็น สถานที่ ตลาดครับแล้วข้างหลังนั้นคืออะไรจะถามเธอก่อน
ถืออันนี้ ถืออันนี้ ถือตรงนี้
มันคืออะไรนี่
เป็น เป็นวัดหรือเปล่า โอ้บ่ฮู้
โอ้โห
บ่ได้มาเหมือนแล้ว
เหรอ
ถามพี่เอกอะพี่เอกอันนี้เป็นวัดหยัง
เดี๋ยวมันเป็น museum ก็ มันเป็นศาลากลาง
รอเป็นศาลากลาง
อ๋อเป็นศาลากลาง
อ๋อเป็นศาลากลาง
Museum เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็น museum ไง
แลนด์มาร์ค
museum ไปปุ่น
แลนด์มาร์ค
เออแลนด์มาร์ค
เป็นแลนด์มาร์ค
อืม
<laughs>
เป็นแลนด์มาร์ค
เออ
ครับ ได้แบบเป็นสวนสนุกเลยนะครับ ไม่ไม่หวานอ่ะ ไม่หวานเนาะ
ก็เอาเอามาจากลูกอ่ะ
ใช่มันไม่หวาน
อ่าก็เคาะจากลูก
อืม
ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่อะไรเลยแค่น้ำมะพร้าวล้วน
สงสัยเจ้าของสวนเขาใส่เกลือเยอะ
ๆอ่ะเค็ม
เค็ม <laughs> อืม
นู่นไง
ใช่ช่วยครับนะ ยาวครับ นั่นเป็นจุดศูนย์กลางก็ว่าได้ครับ พี่เขาบอกว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะครับสามารถมาเดินเล่นได้นะครับหรือเป็นสวนสนุกเลยก็ว่าได้ครับเนาะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพามา
ครับผมได้เลยครับ
เดี๋ยวพามาค่ำๆอย่างนี้แหละ มืดๆหน่อยจะเห็นแสงสีสวย
จะว่า เดินมาเที่ยวอีกรอบหนึ่งเนาะไปเลยครับ มาครับ เออมันรู้สึกแบบมันดูแล้วมันมันมีความเสน่ห์นะมันรู้สึกแบบมันแตกต่างที่อื่นนะ มันมันเป็นตลาดแบบมันแตกต่างที่อื่นเนาะวางขายของอยู่กลางทางเลยครับทุกคนครับ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวกันนะ
อืม
วีเถิด
มีรถม้าด้วยครับ รู้สึกว่ามาจากโลกย้อนยุคอะครับ ย้อนยุคมาอยู่ที่อยู่ตรงที่ โลกทันสมัยครับทุกคนครับ แต่ก็มีของขายครับหาเบิ้งได้ยากครับทุกคนครับ ของขายฝั่งข้างทางแบบนี้ครับบ้านๆเลยครับ อยู่ในตัวเมืองลำปางนะครับทุกคนครับผมก็บอกคิดว่ามันจะมาเจอแบบนี้ครับทุกคนครับ หาเบิ้งได้ยากนะทุกคนครับ หาชมได้ยากอีดีครับ นั่นครับมีเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาวางขายถึงกี่โมงนะครับทุกคน ของขายไม่ได้แพงนะครับ เนี่ยเป็นร้านขายหมากไม้นะครับหรือเป็น ขายมังคุดนะครับ โลละยี่สิบห้าบาทลูกใจมากครับ ลูกเท่ากับกำปั้นนะทุกคน ทุเรียนโลละเก้าสิบเก้าบาทอะมีที่ไหนบ้างทุกคนครับ ไม่ค่อยมีนะครับ หาเบิ้งดียาครับทุกคนครับ สับปะรดครับทุกคนครับลูกละยี่สิบห้าบาทลูกใจมากครับ อือหืออยากกินนะครับน่าจะหวานนะ ไม่ได้แพงนะ ไม่ได้แพงครับทุกคนครับ จงที่ผมเห็นนะมันรู้สึกแบบเห็นแล้วมันไม่ได้แพงมาก เนี่ย นี่ก็เป็นของขายนะ ขายอยู่หน้าถนนแบบนี้เลยครับ อืม ขายผักนะครับ ครับ มีผักมีมะเขือมี มะเอือดนะครับมีขิงมีแตงครับทุกคนครับ มีมะโหงนะครับ ภาษาเหนือเขาเรียกอะไรนี่
มะละกอ
มะละกอ
บักกุเตด
อ่ามะเขือเทศ อ่า หลายชื่อจัง
บักกุเตด
<laughs> มีมะเขือเทศด้วยมีมะละกอด้วย ของนี่สดๆมากเลยนะครับเขาเพิ่งหลุดออกมาจากสวนครับเนี่ย หรือว่ารถพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่ารถส่งของเขาเพิ่งเอาลงมานะครับเรือเพิ่งลงมาจากรถนะครับเขาใส่เป็นรถแบบนี้นะครับอยู่เมืองไทยที่เขาส่งสินค้านะครับหรือว่าแกะสินค้าครับ บอกเลยว่าเอารถหรูๆมาบรรทุกสินค้านะครับเมืองไทยนะครับ บ่มีประเทศไหนในโลกนะครับมีแต่ประเทศไทยนี่นะครับ โอ้โหสุดยอดครับ หาเบิ่งได้ยากทุกคนครับบรรยากาศแบบนี้ครับ พออะไรมาอยู่ในตัวเมืองลำปางจริงๆนะครับพอเข้าไปร้านค้าอย่างแล้วแต่เขาทักทายนะเอาอีหยังเจ้านี่เป็นความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเมืองลำปางนะครับบอกเลยว่ามันน่ารักนะครับที่เขาพูดคุยมันครับ
เขาเรียกลูกค้าไอ้วะเขาเรียกลูกค้า
มันมันใช่ครับมันเขาเรียกลูกค้าแบบนี้มันไม่ได้เหมือน ที่อื่นนะแล้วมันมีความเอกลักษณ์ของตัวเมืองลำปางเนาะ บอกว่าเลยครับบ่เคยยินแบบนี้นะ เพราะว่าอยู่ในตัวเมืองหรือว่าอยู่ในกรุงเทพเนาะ เคยเคยได้ยินว่าเอาหยังไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
รับอะไรดีคะ
เออครับเออแมนครับแต่ว่านี่คือตัวเมืองลำปางบอกเอาอย่างนี้เจ้านี่มันก็ออกคล้ายๆสำเนียงทางบ้านเขานะ ทางบ้านเขาก็เหมือนกันว่า เอาอย่างเจ้านี่มันเป็นแบบนี้ครับ แมนเพราะว่า ภาษาลาวทางบ้านเขาอ่ะกับภาษาเหนือของไทยอ่ะออกคล้ายๆกันนะ นี่เลยครับ สิ่งที่แปลกนะครับเราก็จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนครับ สวัสดีหรือสบายดีทุกคนครับบ๊ายบายครับ